เอาอะไรเคลียร์กับนักดนตรีด้วย
อะไรนะ
เอาอะไรเคลียร์นักดนตรีด้านหลังด้วย
ไม่เอาจริงอ่ะผมเกือบไม่ได้มางานนี้นะ
ทำไม
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
นี่
อ่ะไม่มี
บ้า
เหงาเลยเหงาเลยโอ้
เขาลากกลับบ้าน
เขาลากเขากลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ช่วยมึงไม่ได้จริงว่ะเรื่องนี้
ครับผม
ใจบอกแต่คนควรมามองเธอก็พอ ไล่เข้ามานิด
เขาอยู่นิ่งไม่ได้แล้วเขาอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว เขาอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว
ตื่นทันที
แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอ๊ะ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 
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเป็นหน้า
เอาไปไหนห้องน้ำ
ยาวไปนนนนน เฮ้ย
ผ่านวิว ส่งไป
พัดใจของคนอื่น
ยังไง
ตามใจชอบเนี่ย
เตรียมตัว
ก่อนมาเลย
จะได้ยินเสียงรอสาย
แต่ว่าให้รอเฮ้ย
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เอาไปเลย
กำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ตามใจ
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ไปกับฉันนะหัวใจของเธอ
ไปโน่นโน่นเลยเลยเลย
โอ้ย
ไปสามีนางไหว้พี่โนกีนะ
เฮ้ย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 
จะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
มาเลยนน เฮ้ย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 
บริการรักษา หัวใจ
อ่า
ทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
เอาอีกเอาอีกเฮ้ย เฮ้ย
ยังไง
อ้าว เป็นไรครับ โอ้โห
ตามได้อีกตามได้อีกลงได้อีกลงได้อีก
ไอ้
ได้
ไอ้ โอ้
นี่แน่
ย
เสียงใจบอกว่า
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวออกมา โอ้ เฮ้ย
ไปเลยไปเลยมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
อ่า ต่อเลยครับ
ต่อเลยต่อเลย อะไร ไปแล้ว
ก็มีคน
กลับบ้านนะกลับบ้านนะ กลับบ้านนะบ๊ายบายนะ ขอบคุณบ๊ายบายจ้าอะไร อ๋อน้องเดินลงน้องเดินลงตรงไหนอะ ทางโน้นทางโน้น บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเขาไปด้วยเหรอ